ตอนนี้อยู่ไหนคะ อยู่นี่
อากง
อากงหลับสวัสดีค่ะก่อน
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปยังบา
จะไปหาอากงที่โรงพยาบาลหนูต้องปิดจมูกอย่างนี้ลูกวันนี้ฝุ่นค่าฝุ่น พี เอ็ม ร้อยหกสิบสี่
หายใจไม่ออก
ไม่ได้ต้องใส่แบบนี้ลูก หายใจไม่ออกก็ต้องใส่แบบนี้โอเคไหมโอเค ไปยังอ่ะไปตอนนี้เราอยู่โลตัสอ่อนนุชนะคะกำลังไปขึ้น บี ที เอส จะไปโรงพยาบาลจุฬา ทำไมลูกอ่ะพูดหน่อย
ได้ค่ะ
เราจะไปไหนนะ
ลงไปอย่า
โรงพยาบาลจุฬาอากง เมื่อคืนอากงย้ายไปโรงพยาบาลจุฬาจากโรงพยาบาลไทยนครินทร์ไปโรงพยาบาลจุฬาใช่ไหม
ได้ค่ะแบบนี้
เออ ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลจุฬาเอาชุดไปให้ป๊าป๊าเปลี่ยน ตอนนี้เขาก็อยากนั่ง บี ที เอส ใช่ไหมลูก
ตรงนี้คือทางขึ้น
ทางขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะคะป้ายนี้ด้วยที่นี่ welcome ใช่ไหมลูก
ใช่
welcome นะคะ หนูไปซื้อบอกไปลงศาลาแดงไปซื้อตั๋ว เฮ้ยขึ้นฟรีนี่จริง จริงพี่ให้ขึ้นฟรีแบบกับพี่ไป
มาสายยาแดงสองคนค่ะ
ไม่ต้องให้พี่เอาเก็บกับตังก่อน
อืม มา
หนูเก็บตัง
ไปฟัง
เอามาเอามาให้มาม่าหนึ่งใบ ไปตื้อ ใส่กระเป๋าไว้ ใส่ก่อนให้เรียบร้อยใส่ก่อนให้เรียบร้อย
ไปแล้ว
เรียบร้อยยัง
ที่ไหน
ตังค์ด้วย เก็บตังค์ด้วยลูกไม่เอา ตอนนี้เราอยู่สถานีอ่อนนุชนะ
อืม
เดี๋ยวกำลังจะไปศาลาแดง เที่ยวเดียวฟรีนะคะ ไหนคะลูก อยู่สถานี มาแล้วนะคะเดี๋ยวสถานีคน หนูคนเยอะนะหนูต้องยืนกับมาม่าโอเคไหม คนเยอะมาก กาดอีกแล้ว ไงลูก โอเคเกาะมาม่าไว้ แตงเป็นไง เป็นไงลูก
ไม่สนุก
สนุกอะไรคนเยอะขนาดนี้ เอ๊ะเดี๋ยวมาจะล้ม
ไม่ใช่
เออ
น้อง
คนไป ไปอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องไปค่ะ
อยู่อโศกค่ะ คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยใช่ไหมเออ พี่เขาใจดีให้นั่งนะเข้าใจไหม เธอ ทำไมเธอตาแดงแพ้เหรอเนี่ย ฮะ คนเยอะใช่ไหม
อืม
อ้าวรถออกแล้วลูก สู่สถานีสยามค่ะกำลังจะไป เส้นสีลมแต่ไปลงศาลาแดง แล้วก็จะไป ไปไหนนะไปจุฬา ใช่ไหมนิ่ง คนเยอะมากเลยค่ะ อ้าว ไปภารกิจ ไปดูแลอากงเอาชุดไปให้ป๊าป๊านะคะเมื่อคืนป๊าป๊านอนที่ไหนอะ น้อยลงเนี่ย ไม่ได้ดูแบบนี้แล้วตอนนี้เราอยู่สถานี สยามกำลังจะไป สีลม ไปเส้นสีลมไปลงศาลาแดง คนเยอะมากเลยค่ะ มันขึ้นฟรีคนเยอะมากดู คนเต็มสถานีเลย รอ
ทำไมเราไปทางนู้นได้ไหม
มากันสองคนแม่ลูกนะนี่หญิงยิง
ไม่เราไปทางนู้นไม่ได้นะคะ
ไปยังไงอ่ะ นี่มันเป็นทางทางออกลูกเราต้องให้เขาออกมาก่อน
ไม่ได้มาถึงเราเราไปที่นั่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พ่อจะ
รถมาแล้ว รถมาแล้วนะคะ หนูต้องให้เขาเดินออกมาก่อนนะลูก อ๋ออันนี้มันก็ไม่แน่นเท่าไหร่มันไม่แน่นเหมือนเส้นสุขุมวิท เส้นสุขุมวิทเมื่อกี้แน่แบบอาจเป็นปลากระป๋องเลยอ่ะ หนูช้าๆให้คนเดินออกก่อน
โอ้ย
ใช่แม่บอกแล้วเห็นไหมให้คนเดินออกก่อน แล้วเราก็ค่อยเข้าไป ก้าวก้าวข้ามก้าวข้ามก้าว ปึ๊บอ่ะเดินมาทางนี้
ตรงนั้น
ดีวันนี้ลูกนะ ขอบคุณค่ะนั่งไหมขอบคุณค่ะ
อืม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนาวหนาวไหมลูก
โอ้ยอย่างที่คิดเลย
หนาวนี่ไงเราลงป้ายหน้านี่
ไม่เนี่ย
อ๋อเราลงสยามเราลงศาลาแดง เอส สอง
โอ้โห ขอบมอ
ใช่ค่ะ
แม่แม่เมื่อกี้อยู่สายแดงไม่ใช่เหรอ
ยังเมื่อกี้เราอยู่สยาม
ใช่เหรอเหรอ เออ แต่ทำไมทำไมน้องของแม่เป็นสีแดงอย่างนั้นเนี่ย
เก้าเก้า ข้าม เก้าโอเค ศาลาแดงไปลงทางโน้นถึงแล้วนะคะศาลาแดง คนเยอะมากเต็มสถานีเลยใช่ไหมลูก คนเต็มสถานีเลย กำลังจะไป ไปไหนนะลิง ไปโรงพยาบาลจุฬานะคะ ทุลักทุเลทุลักทุเลทัวร์ ใช่ไหม มากันสองพนอ เดี๋ยวต้องไปถามพี่ว่าโรงพยาบาลจุฬาออกทางไหนนะ เข้าใจไหมลิง ต้องไปหาโรงพยาบาลจุฬาก่อน
มาม่าดูตรงนั้นก่อน
อยู่ตรงไหนคะ
รองเท้าหลุด
โรงพยาบาลจุฬาไปทางนี้ทางขวาลูก ค่ะมีป้ายข้างบน เออ ไป ไปโรงพยาบาลจุฬา ไปโรงพยาบาลจุฬาเอาบัตรมาค่ะ บัตรมาลูก
ที่รัก จำคือ
คนเยอะมาก ต่อแถวนี้ลูก ถ้าประตูเปิดหนูรีบวิ่งนะสอดบัตรเข้าไป นี่อย่างเก่ง วิ่ง วิ่ง
มาม่าติดกระดูกครับ
โอเค แล้วเราจะไปทางไหนทีนี้ สีลมคอมเพล็กซ์ ดุสิตธานี สีลมคอมเพล็กซ์เดี๋ยว เรา ของกินเยอะมากทุกคน เนี่ยขนมของกิน เลือด เออ เดี๋ยวแม่หาถามก่อน ถามพี่เขาก่อนหนูไปถามที่โรงพยาบาลจุฬาไปทางไหนถามพี่เสือสีสีสีน้ำเงินอะ โรงพยาบาลจุฬาไปทางไหนไปถามพี่เร็ว
เร็วมาสุยายไปทางไหนคะ
โรงพยาบาลจุฬาไปทางไหนคะ
โรงพยาบาลจุฬาทางออกห้าค่ะเดินตรงไปถึงสกายวอล์กอยู่ซ้ายมือ
ออกห้า โอเคขอบคุณค่ะ โรงพยาบาลจุฬาพี่บอกว่าทางออกห้า สุดทางสกายวอล์กซ้ายมือ สุดทางสกายวอล์กสกายวอล์กตัวท้องฟ้าเดินได้ ใช่ไหมของกินเยอะมาก เนเน่ทัวร์ เนเน่ทัวร์ ว้าวโอ้มีร้านแบบนี้ด้วยเหรอ สุดทางสกายวอล์กซ้ายมือ โอ้ข้างล่างของเยอะมากนะทุกคน อุ้ย พาเน่มาทริปทุลักทุเล ทัวร์ <laughs> เป็นยังไงลูก เป็นยังไงบ้าง เราต้องรู้จักอดทนนะ ถ้าเราไปแล้วเราก็ต้องรู้จักอดทนนะลูก เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมลูก
หน่อย
แค่นี้เดินไม่เหนื่อยหรอก สุดทางสกายวอล์ก ว้าว ลงจอดรถบนอาคาร นะ ทุลักทุเลทัวร์บอกแล้ว ตอนนี้อยู่ไหนคะ อยู่นี่ ลงบันไดเลื่อนมา แล้วก็เดินผ่าน
ขวาขวามือมีบันไดเลื่อนขวามือของกสิกรนะคะ
ขวามือกสิกรบันไดเลื่อนลง
ลงไปแล้วลงไปแล้วเดินตรง
เดินตรง
ตรงไปออกประตูเลขสอง
ประตูสอง
อยู่ฝั่งโน้นพอออกประตูไปแล้วก็เดินตามทางไปเลย
ขอบคุณค่ะค่ะ อ่ะ ไปต่อลงบันไดเลื่อน ลงบันไดเลื่อน ลงบันไดเลื่อนลง ตรงไปแล้วออกเดินตามทาง ไปเฮ้ยมันช้านะ <laughs> มีเด็กเก่งนะนี่ มากับแม่ได้ โอ้โหคน เก้า ปึ๊บ คนเยอะมากค่ะ ใช่ไหมลูก เออ หนูทำบุญไหม
ทำ
ทำบุญไหมลูก ทำบุญไป ไปไหว้หลวงตาแล้ว ยกมือไหว้สวยๆ ไปได้ไหม
ไปได้
อุ้ย
นั่นไปได้ไปได้
อ่ะ เก่งมากไหว้ตาหลวงตาสวยๆให้อากงหายนะคะ
เอา
อากงหายนะคะเพื่อนหรือเปล่า ฮัลโหลเพื่อน เฮ้ยมันยักคิ้วให้ด้วยอ่ะ เฮ้ย ทำไมเขายักคิ้วให้หนูอ่ะ
ทำไมแต่หน้าหนูอ่ะ
มันมองหน้าหนูด้วย กำลังไปตามทาง ประตูทางเชื่อม จะไป เดี๋ยวนะ
ไปแล้ว
มันเดินข้างบนหรือข้างล่าง
อย่าเอ้ยกู อย่าเอ้ย
คนเยอะมาก เมื่อวานอากงก็จะได้ห้องก็ดึกเหมือนกัน ภูมิสิริภูมิสิริไปทางนี้ถูกแล้วค่ะ ทุลักทุเลทัวร์นะคะ
ภู ภูมิสริโอเค เรียก
เรียกแท็กซี่ ภูมิสิริเลี้ยว โน้ไป ภูมิสิริเลี้ยวตามทางไป เนี่ยภูมิสิริไปทางนี้ อ๋อ นะเดินไป หนูระวังคน ทุลักทุเลทัวร์ แม่กับลูก คนเยอะมากอะในโรงพยาบาลใช่ไหมลูกคนเยอะไหม ไม่เคยพาเน่นั่ง นั่ง บี ที เอส มาเลยนี่เป็นครั้งแรกนั่ง บี ที เอส มาปกตินั่งแต่แท็กซี่กับ รถส่วนตัวมาใช่ไหมลูก เราเห็นป้ายแล้ว ภูมิสิริ เดินตรงไป เดินตรงไปนะคะคุณนายน้อย คุณนายน้อยของแม่ <laughs> พาลูกมา พาลูกมาสองคน ลองนั่ง บี ที เอส มา ก็บันเทิงมาก ภูมิสิริตรงไป ตรงไปค่ะไปกันต่อ ชั้นยี่สิบสี่ต้องไปลิฟต์ อีกชั้นหนึ่งอันนี้เป็นลิฟต์ อ๋อนี่นี่ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ลิฟต์มันไม่เหมือนกัน ไปทางโน้นลูก นู่นนู่นลิฟต์เปิดแล้วยี่ ไปด้วยค่ะ ไปชั้นยี่สิบสี่ กดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อ๋อจะมีสาย เดินค่ะ ยี่สิบสี่ ไปทางโน้น ยี่สิบสี่ เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงป๊าป๊าขอบคุณนะคะ ไหนอากง เป็นยังไง น้องเอืออะไรสองอัน
อากง
อากงหลับสวัสดีค่ะก่อน เออทุลักทุเลทัวร์
ป๊าป๊าไปซื้อขนมให้หนูหน่อย
ค่ะ
ทำงานก่อนเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงไป จะได้
โอเค อากงหลับอากงนอน
ออกแล้ว
อ๋อ โอเค อะนอนไปลูก
เราไปดูหน่อย
ฝุ่นแบบ ร้อยยี่สิบ
ก็ไปตรงนี้
ไหน
ฝุ่นร้อยหกสิบสี่
ไหน
นี่ไงดูดิ นี่ไงเห็นไหม
โอ้ น่ากลัวมาก ฝุ่นน่ากลัวมาก เฮ้ย เหนื่อย ไหนใครมาคะ ใครมาเว้ยทำไมใจจุดเดิมอะ โอเค ยังไม่ได้เปลี่ยนตั้งแต่เมื่อวานเหรอไม่ได้อาบน้ำเหรอ ไหว ทำไม ไหนดูหน้าหน่อยสิ มาอุ้มมันหน่อยจ้า จ้าขอบคุณค่ะ เฮ้ย ใครเนี่ยทำไมคางมันเป็นอย่างเงี้ยเลิก อืม ทำไมคางมันเป็นอย่างเงี้ย เว้ย เนี่ยน้ำลายเดี๋ยวมันเป็นผื่นน้ำลายเนี่ยรู้ตัวเปล่า เฮ้ยรู้ตัวเปล่าเฮ้ย รู้ตัวเปล่าน้ำลายเราเหรอใช่เอากินกิน กินป้าถ่ายไปแล้วป้ามีหลักฐานแล้ว กินเลย ไว้ ไว้ ไอ้โจ้ดูพี่ได้กิน เนี่ยขาเลย ยางใหญ่ ยางใหญ่ดังมาดูขาน้องซูเปอร์ฮีโร่ ไปจ้ะ เฮ้ย หนูหนูอย่าดันน้องแรงเฮ้ยดูน้องจะกินแล้ว เฮ้ย ไปเจ้า นั่งเนี่ยมาเนี่ย นั่งตรงนี้เดี๋ยวไอ้โซ่มันดันไปสุด นะ เรียบร้อยคุณนายนี่กินขนมอ้าม เอ้ยอ้ามเลยเหรอ อ้ามเลยเหรอ
หิว
อร่อย ตอนแรกว่าจะพาแวะซื้อออกมาให้เห็นหน้าเขา นี่นะคะสวยมากนะคะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยว
อ่าทุลักทุเลทัวร์นะคะจบทริปแบบสวยๆเจอป๊าป๊าแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ